ได้พิจารณาสภาพได้วีโก้และมันกับสุประตู prerunner ค่ะ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด สองพันห้าร้อย ซีซี รถเกียร์ธรรมดานะ ตัวสีเทาค่ะ ค่าขนย้ายค่าเซอร์ก้นมีนะ ดูชมตรวจสอบพิจารณารายละเอียดสภาพได้ราคากันนี้ค่ะ เปิดประมูลที่ในราคา หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทค่ะ รับได้เปิดยืนยันราคาได้ ออนไลน์ให้ราคาแล้วขอบคุณมากค่ะ มีท่านใดเปิดราคาได้มากกว่าเชิญค่ะ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ราคาตอนนี้สู้ต่อ bid ต่อตามราคาได้ได้มากกว่าเชิญค่ะ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาท สู้ได้มากกว่าราคานี้ bid ราคาได้นะ กดไว้ไม่เสียโอกาสได้มากกว่าราคานี้กดสู้ราคาได้ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาท แสนสองหมื่นแปดพัน หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน นับหนึ่งค่ะ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาท นับสองค่ะ มีมากกว่าราคานี้สู้ได้ที่มากกว่าเชิญค่ะ สามศูนย์เก็บราคาแล้วค่ะ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท แสนสาม แสนสามหมื่นนับหนึ่ง สองพัน ราคาเป็นค่ะ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน บาท แสนสามหมื่นสี่พัน หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน หกพัน หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน บาท หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน นับหนึ่ง หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน ราคาเป็นค่ะ สี่ศูนย์เก็บราคา หนึ่งแสนสี่หมื่น แสนสี่หมื่นนับหนึ่ง สองพันค่ะ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน บาท แสนสี่หมื่นสองพัน บาท นับหนึ่ง สี่พันเก็บราคาค่ะ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน หกพัน แปดพัน หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน ได้มากกว่า bid สู้ราคา หนึ่งห้าศูนย์ห้าสอง แสนห้าหมื่นสองพันสี่พัน หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท หกพัน ราคาเป็นค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาท นับหนึ่ง หนึ่งห้าแปด ราคาเป็นค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน หนึ่งแสนหกหมื่น บาท แสนหก แสนหกหมื่นนับหนึ่ง หนึ่งแสนหกหมื่นนับสอง หนึ่งแสนหกหมื่นบาทกับสองพัน ราคาเป็นค่ะ สี่พัน หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน นับหนึ่ง หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน นับสอง หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ราคาที่ลูกค้าหมายเลข สามศูนย์สองเก้าเจ็ด ค่ะ สู้ต่อ หกพัน ราคาเป็นค่ะ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันแปดพัน หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน นับหนึ่ง หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน นับสอง หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ราคาที่คุณลูกค้าหมายเลข สามศูนย์สองเก้าเจ็ด สู้ต่อ bid ต่อตามราคาได้มีมากกว่า bid สู้ราคาได้เลยค่ะ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทค่ะ นับ สามขายค่ะ
ตกลงขายค่ะ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน ออนไลน์หมายเลข สามศูนย์สองเก้าเจ็ด ค่ะ สามศูนย์สองเก้าเจ็ด ประมูลได้ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทที่ออนไลน์นะ ขอบคุณค่ะ